คืบหน้าข่าวมาอัปเดต สาม นโยบายปากท้องของพี่น้องประชาชนกันหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับลดค่าไฟปรับลดลงมาอีกแล้วครับ แล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำที่จะปรับขึ้นภายในปีนี้ รวมไปถึงรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ค่าไฟกันก่อนนะครับ วันนี้ที่ประชุมครม.ครับก็มีการเคาะลดค่าไฟฟ้าเหลือ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยนะครับ มีผลบังคับใช้ทันทีตั้งแต่เดือนกันยายน ไปจนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบื้องต้นลดไปก่อน สี่ เดือนนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนถ้าใครได้ติดตามข่าวครม.นะฮะ เดิมทีเนี่ยค่าไฟอยู่ที่ สี่บาทสามสิบห้า สตางค์ต่อหน่วย ก็ลดลงมา สี่บาทสิบ สตางค์ต่อหน่วยก็ดีใจแล้วนะ วันนี้ปรับลดมาเหลือ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยนะครับ ก็ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วค่าไฟก็ปรับลดลงมาได้นะครับ เรื่องที่สองนะครับ คาดว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับ เป็น สี่ร้อย บาทต่อวัน ก่อนที่จะมีการบังคับใช้ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทีนี้เนี่ยในเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนั้นนะครับ หลายๆคนก็มีความกังวลว่าเอ๊ะผู้ประกอบการจะอยู่ได้ยังไงนะครับ ทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็บอกว่าจะทำควบคู่นะฮะกับการที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศนั้นขยับขยายตัวขึ้นไป เพื่อให้เอกชนเห็นถึงความชัดเจน แล้วก็แนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจนะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของเอกชนด้วยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเองก็มีการประกาศนโยบายเอาไว้ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะค่าแรงขั้นต่ำจะอยู่ที่ หกร้อย บาท แล้วก็ปริญญาตรีจะเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับทีนี้มาดูที่กระทรวงคมนาคมกันบ้างนะครับ เรื่องรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนะครับ คมนาคมก็มีการหารือกับรฟม.และก็รฟท.นะครับ จะนำร่องรถไฟสายสีแดง และก็สายสีม่วงนะครับ ก็ลุยนโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสาย คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในกันยายนนี้นะครับ แล้วก็เล็งที่จะชงเข้าไปที่ประชุมครม.ภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ นี่คืออัปเดต สาม นโยบายครับในวันนี้